สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ปุ๋ยก็จะพาเพื่อนๆมาคั้นส้มผักนะคะ ส้มผักนะคะหูจักบ่ มื้อนี้ก็ได้ผักหยังมาคั้นส้ม มื้อนี้ก็สิพาคั้นส้มอัน หอมนะคะต้นหอมนะคะ อยู่เมืองนอกก็สิ ปุ๋ยปุ๋ยเพาะเป็น ต้นกล้านะคะนี่จะเป็นหอมใหญ่ นี่นะคะถ้าเรายังทันได้ตัดรากก็จะเป็นจังซี่นะคะเราต้องเอาไปตัดรากก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปล้างเด็ดใบที่เหี่ยวออกนะคะ ล้างน้ำดีๆนะคะ ล้างหลายๆน้ำ เราปุ๋ยก็สิคั่นนะคะ มื้อนี้ปุ๋ยก็ อ่ามักถั่วงอกนะคะก็จะใส่ถั่วงอกไปน้อยนึงนะคะ หลังจากที่เฮาล้างผักเรียบร้อยแล้วนะคะการคั่นก็บ่มีหยังมากมายค่ะใส่เกลือนะคะเป็นเกลือเม็ดจังซี่นะคะ ถ้าอยู่บ้านเฮาส่วนมากเขาก็เอาไปตากแดดก่อนนะคะให้ให้ให้มันเหี่ยว ให้เหี่ยวก่อนจะเอามาคั่น แล้วก็ นี่วิธีหนึ่งก็คือแช่น้ำเกลือไว้นะคะ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนี่เขาก็ เหี่ยวเองค่ะ เราก็จังเอามาล้างน้ำออก แต่มื้อนี้ปุ๋ยพาคั่นแบบ ล้าง ล้างน้ำก่อนล้างดีๆหรือจังมาใส่เกลือคั่นนะคะ เบิ่งบักหลายตอนแรกเหลือหน่อยเดียว นี่เนาะ คั่นจนมันเป็นแบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็สิมาบีบ บีบน้ำถิ่มเทื่อ เทื่อหนึ่งล้างออก อันนี้ก็ถั่วงอกก็บ่ต้องไป ไปบีบอีหยังมันนะคะ เดี๋ยวมันสิช้ำ มันสิหักสิบ่เป็นตากิน ก็เอาคลุกเกลือซื่อๆนั่นล่ะ การคั่นส้มก็มีหลายวิธีนะคะ บางคนก็คั่นด้วย เอ่อ ใช้น้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวกับน้ำแช่ข้าวเฮานั่นล่ะ บ่แม่น บ่ว่า บ่แม่นแต่สิเป็น อ่า น้ำแช่ข้าว ข้าวเหนียว ข้าวเจ้าก็ใส่นำกันได้นะคะ ใส่ได้หมดค่ะ อันนี้ปุ๋ยก็จะ อ่า ปุ๋ยจะใส่ข้าวหุงสดนะคะ เอ้ย หุงเสร็จแล้ว ก็จะเป็น อันนี้เป็นข้าวเจ้านะคะ ไผมีข้าวเหนียวก็ใส่ข้าวเหนียวได้นะคะ ข้าวเหนียวที่หุงแล้ว มันจะได้ส้มไวนะคะ ผักส้มนี่เฮ็ดง่ายค่ะ แดดดีๆมื้อเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ คั้นยามเช้ายามแลงก็ สิส้มแล้วหน่อยหนึ่ง มื้อที่สองนี่ก็ พอดีค่ะ ทีนี้เราก็สิมาบีบน้ำออกนะคะ บีบน้ำเมือกมันออกรอบที่หนึ่งนะคะ ล้างน้ำส้มจาก น้ำที่เราคั้นออกนะคะ ล้างหนึ่งน้ำ บีบออก ล้างน้ำเมือกมันออกนะคะหนึ่งรอบนะคะ นะคะ เตรียมขวดโหลที่เราจะใช้นะคะ ก็ใส่เกลือนะคะ ใส่ผงนัวนะคะผงชูรสสักครึ่งช้อนชานะคะ ให้มันออกเค็มแปร่มแปร่มนะคะ ทีนี้เราก็เตรียมภาชนะที่เราจะใช้หมักไว้นะคะ ก็จะใช้ขวดโหลอย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำให้มันอยู่เหนือผักนะคะ อย่างวันนี้แดดดีเราก็ตั้งไว้ข้างหน้าต่างนี่แหละค่ะ พรุ่งนี้เขาก็เปรี้ยวแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ทำคั้นส้มง่ายๆ ผักส้มหอม ขอบคุณค่ะ